ใครจะตีได้แม่นอย่างพี่บ้าง
อันนี้ ยกสุดท้ายนะ
ยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายซึ่งยังมีอีกหลายยกนะจริงๆแล้วแต่วันเฉพาะวันนี้ยกสุดท้าย
เกริ่นไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนพ่อสอนไว้
ตะกี้นี้ผมบอกว่าอะไรนะครับที่ในหัวข้อ
LGBTB
มันมีอย่างนี้เกิดเป็นหญิงแสนแท้จริงแสนลำบาก
ใช่จริงแสนลำบากเป็นผู้ชายยิ่งใหญ่
เกิดเป็นชายยิ่งยากกว่าหลายเท่า
กว่าหลายเท่า
LGBTQ ยากนานเนา
LGBTQ
ยากนานเนานะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้แยกขนาดนี้
เดี๋ยวจะพูดตรงนี้แต่เกิดเป็นเรานั่นแหละดีช่างมีบุญ ก็คือบางคน
โอ้ เกิดยังไงเป็นอย่างนั้น
ก็ไม่รู้จะเป็นอะไรไปยังไงก็ไปอย่างนั้น
เป็นอย่างที่เกิดมาดีที่สุด
มีบุญแล้วล่ะที่เกิดมาได้ถูกไหมครับ
เป็นอย่างที่เกิดมาดีที่สุด
ทีนี้เราขยายความหน่อยตอนเพราะชายหญิงเนี่ยมันพูดกันในเทปเยอะแล้วนะฮะแต่ตอนนี้
ใช่ค่ะมันชัดไง
โลกวันนี้มันเริ่มพูดกันถึงเรื่อง
อ๋อ LGBTQ อะไรนี่คือเพศใหม่เหรอ
มันเป็นเพศเขาเรียกเป็นเพศทางเลือก
อ๋อ
ถูกไหมแล้วตอนนี้เริ่มมีกระแสเรื่องนี้กันมาเขาเรียกว่ามันมีคำอยู่สองคำคือคำว่าเพศวิถีกับเพศสภาพ
เอาอีก แล้วอาหารทางเลือกนะมันเกี่ยวไหม
ก็เกี่ยวกับอีกอย่างหนึ่งนั่นอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเพศวิถีก็
เพศวิถีเพศสภาพ
แล้วแต่ว่าคุณจะ คือร่างกายสภาพคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่เพศวิถีคือการใช้ชีวิตของคุณคุณจะไปตามวิถีไหน
อือฮึ อ๋อตามเพศเดียวหรือตาม
เส้นทางไหน เอา
อย่างที่คุณอยากเอาตกลงปากกับใจ
อยากจะเป็นแต่สภาพที่คุณเห็นก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อนี่แสดงว่า ปากตัว
คนละอย่างกันอีก
ใจ ไม่ตรงกันแล้วนะทุกวันนี้
สิ่งที่พูดออกมากับสิ่งที่เขาปฏิบัติอาจจะไม่เหมือนกัน
โอ้แต่งงละ ถูก
ก็บางทีเราก็เห็นเป็นผู้ชายชาตรีอยู่ดีๆแต่พอถึงวันเกณฑ์ทหารทำไมมันสวยขนาดนี้ถูกไหมฮะ
สวยจังเขาบอกทหารเกณฑ์เมืองไทยนี่เป็นปฏิทินทั่วโลกได้เลยนะ
โอ้ ใช่ไหมฮะโอ้
ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนสวยคนละแบบ
ก็เลยจะขออนุญาตขยายความสักหน่อยให้เป็นก็เลยเป็นความรู้เพราะว่ามันเป็นศัพท์ที่เขาพูดกันทั่วโลกแล้ว
ต้องรู้ไว้อย่างนี้ต้องคุยละ
LGBT แล้วมี Q อีกตัวหนึ่ง
L L คืออะไร
L ก็คือตัวทีเลสเบี้ยน
อ๋องั้นเราเคยได้ยินละสมัยสาวๆเราก็เคย
เลสเบี้ยนก็แปลว่าหญิงรักหญิง
มี L มาจีบเรา
ถูกไหม
สมัยเรียนม .8 จริงค่ะ
อ๋อเหรอจริงเปล่า หญิงรักหญิงก็แล้วแต่ก็บางคนบอกทอมแอนเจอรี่ใช่ไหมฮะ
เปล่าแล้วบางทีเราก็ชอบผู้หญิงด้วยกันเขาน่ารักเขาหวานแหววไปกินข้าวเราก็รอไปทานข้าวพร้อมเขาตอนเรียนหนังสือเป็นหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ อ๋อจริงเปล่า แบบใสๆแบบไม่คิดอะไรใช่ไหมแต่
ใสๆไม่คิด
ไอคนที่มาคบกับเราเขาอาจจะคิดก็ได้
แต่ L เนี่ยชัดเลยที่มาเนี่ยแบบ
ถูกไหมฮะ
เดินเนี่ยพยายามเข้ามาใกล้เดินเงาเงาเงาอะไรเงี้ย
ใช่ไหมฮะ วันนี้กระแสตัว L นี่ก็มาแรงเพราะบางคนเขาทำตัวเป็น L เลยนะเลสเบี้ยนหญิงรักหญิง
อันนี้พอเข้าใจแล้วพอเห็นละแล้วก็อยู่ยืดด้วย L L กับผู้หญิงเนี่ยอยู่ยืดกันหลายคู่
มา บางคนนี่แต่งอยู่ด้วยกันกันเป็นครอบครัวเลยนะใช่ไหมตัวมา
ใช่ อ่ะ
G ก็คือเกย์อันนี้ก็บอกพิสูจน์ชัดเจนก็คือชายรักชาย
เอาเกย์เนี่ยของผู้ชาย ชายรักชายเมื่อกี้หญิงรักหญิง
ถูกไหมฮะ ก็บางคนก็เขาเรียกอะไร gay king gay queen อะไรก็แล้วแต่เนี่ยใครจะเป็น king ใครจะเป็น
เอาไม่รู้ละ
queen
อุ้ยอุ้ยทำไมเอาเข้าถึงสถาบันนั้นเลยเหรอ
อ้าว ไม่ใช่ก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นศัพท์เฉพาะของเขาไง
อ๋อศัพท์เฉพาะของเขาที่รู้กันสากล
เป็นที่รู้กันไงเพราะพูดคำว่าเกย์ปั๊บบางคนก็นึกไม่ออกว่าคุณเป็น king หรือคุณเป็น queen ก็บางคนก็บอกตัวเขาเป็น king บางคนก็บอกเขาเป็น
อ๋อมีโอกาสด้วยนะ
queen ถูกไหมฮะ
มีโอกาส
เอาเลือกได้ไง
อ๋ออ๋อ
ในรายละเอียดไงในรายละเอียดไง
อ่ะ
B นี่คือ B คือ bisexual
เป็นได้หมด
bisexual แปลว่าสองเสือใบอ่ะที่เขาเรียกกันภาษาสั้นๆถูกไหมฮะ
เสือใบอันนี้เคยได้ยินแต่ยังไม่เคยเจอ
ก็คือบางคนแต่งงานแล้วก็ยังเป็นเสือใบอยู่ถึงแม้จะเป็นผู้ชายก็ตามแต่
อ๋อเฉพาะผู้ชายใช่ไหมที่เรียก
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็มีบ้างอาจจะมีบ้างแต่มันก็จะมีแบบเลือๆมาบางทีแต่งงานแต่จริงๆก็กลับไปชอบผู้หญิงอีกอะไรเงี้ยนะ
ผู้หญิงเขาจะไม่เรียกเสือใบนะ อ๋อแต่ก็ไม่เรียกเสือใบใช่ไหม
ก็เรียกว่าไบแต่ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงผู้ชายเป็นส่วนใหญ่
อ๋อถ้าคำว่าเสือใบนี่คือผู้ชายล่ะ
คือ bisexual คือได้ทั้งชายทั้งหญิง
อือหือ
แล้วก็ตัว T คือ transgender transgender ก็คือแปลงเพศ
นี่แปลงเลย
แล้วเดี๋ยวนี้เราจะเห็นแล้วบางคนนี่ตกใจเลยไปกลายเป็นผู้หญิงเลยถูกไหมฮะ
สะสวยเลิศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ประเภทเขาเรียกอะไรต้องสับต้องเฉาะออกหมดอะ
มา สับเฉาะดึงล้างเหนียว
อะไรเป็นกับเป็นคือแปลงไปเลย
เติมฉีด
ถูกไหมฮะ
อืมอืม
ซึ่งตอนนี้มันเกิดขึ้นมากมายแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าโลกที่ทำให้มันเกิดธุรกิจตัวนี้ด้วยคือแปลงเพศเนี่ยนะ
อืม มีตังนะ
และตัว มีตังค์
ต้องมีตังนะ
ถึงจะทำตรงนี้ได้นะ
หนึ่งต้องมีตังสองต้องมีเวลาสามต้องมีจิตแพทย์
ใช่เพราะว่า
เพราะเขาจะไม่เปลี่ยนให้ง่ายๆ
ไปแล้วไปเลยนะ
ไปแล้วไปเลยกลับมาอีกไม่ได้แล้ว
เขาจะต้องเช็คครับเท่าที่ผมทราบนะก็คือว่าคุณตัดสินใจนะคุณจะยอมเสียคุณจะตัดมันทิ้งแน่นะ
อือหืออือหือ
เพราะว่าถ้าทิ้งแล้วนี่กลับมาไม่ได้แล้วนะ
คุณจะแก่ง่อมยังไงคุณก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วนะ
ถูกไหมต้องยอมนะ
เออฮะ
ก็ต้องเรียกว่าตัดสินใจหรือบางคนรอระยะจนกระทั่งเอาแล้วไม่เอาอีกแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ไปใช่ไหมฮะ
อืม
และตัวสุดท้าย Q เนี่ยมีหลายคนไม่เข้าใจ
พี่ก็ไม่เข้าใจ
Q ตัว Q นี่คือตัวอีกตัวหนึ่งเป็นตัวทางเลือกเลยนะ Q ย่อมาจากคำว่า queer หรือคำว่า questioning
ยังงงๆอยู่เหรอ
ก็คือเป็นเพศที่เป็นคำถามคือตัวเองก็ยังสับสนตัวเองเนี่ยตัวเองเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงบางคนยังตัดสินใจไม่ได้ เขาเรียก queer Q U E E R
เออฮะ queer
queer หรือ questioning
แปลกๆเออแปลกๆอ่ะเป็นพวกแปลก
นะฮะ พวก questioning คือยังสับสนตัวเองคือมัน
แล้วเขากล้าพูดไหมว่าเขาเป็น queer
เขากล้าพูดนี่บนโลกวันนี้มีหมดแล้ว
คิว
LGBTQ บางคนก็เขาก็พูดตรงๆว่าเขาเป็น Q ก็มัน
มีใครปกปิดไหมไม่กล้าพูดว่าเขาเป็นหนึ่งใน
วันนี้โลกมันถูกเปลี่ยนไป โลกยกตัวขึ้นมาแล้ว
แล้วมันมีไอ้โซเชียลเสริมด้วย
ถูกไหมฮะตอนนี้กฎหมายก็ถูกกำลังจะถูกเปลี่ยนถูกไหมฮะ
ใช่
ต่อไปมันเริ่มเขาเรียกว่ามีการมีคู่ชีวิตถูกไหมฮะ
รองรับ เพศเดียวกัน
ถูกต้องเลยก็จะนี่ฮะรองรับ LGBTQ ที่ว่าเนี่ย
นี่ต้องแก้ไปที่กฎหมาย
ถูกไหมฮะ
ตายละ
เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าวันนี้เนี่ย เราไม่ได้ให้สิทธิที่เท่าเทียมกันแต่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นเมื่อก่อนเราจะบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายต้องสิทธิเท่าเทียมกันตอนนี้
ค่ะ
LGBTQ เขาบอกเขาก็ต้องการสิทธิเท่าเทียมกัน
เท่าเทียมกันหมด
ถูกไหม
เพศสภาพคือทางร่างกายมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เป็นมโนสำนึกของเขานี่เขาต้องการความเท่าเทียม
ถูกไหมฮะ ก็ยกตัวอย่างเช่นผู้หญิงเขาอยู่กับผู้หญิงด้วยกันแล้วมีมรดกมีทรัพย์สมบัติพอถึงวันหนึ่ง เขาก็ต้อง แบ่งปันถูกไหมฮะแต่ว่าของกฎหมายคู่สมรสต้องเป็นผู้ชายกับผู้หญิงมันก็เลยแต่งงานกันไม่ได้
ถูก อืม โอ้นี่เขาแก้ตั้งแต่กฎหมายนะคำนำหน้านาม
ถูกไหมฮะ เออ
เปลี่ยนนามสกุลได้หลังแต่งงานนี่กำลังจะเปลี่ยน
เออ ใช่
อีกละ
ใช่
บรรจุในกฎหมาย
อันนี้ก็คือสิ่งที่มันกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงถูกไหมฮะเพราะไอ้คุณค่าเหล่านี้มันสำคัญเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกเก่าๆเงี้ยเอ้ยเมื่อก่อนผู้ชายผู้หญิงเราเคียงแค่นี้นะ
อือฮึ อือฮึ
ก็บอกมีไงเวลาผู้ชายผู้หญิงแต่งงานกันก็บอกมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะไปทำบุญแกก็ไปทำบุญที่วัด
อืม
พอทำไปทำไปปั๊บก็ปรากฏว่าทำไมฮะเนื่องจากว่าเอ๊ะตั้งนานแล้วเนี่ยมาทำไม
อืม
ไม่ค่อยได้เจอพระสักทีหนึ่งนะก็มีโอกาสเข้าไปถึงพระนะครับเข้าไปถึงพระ
ฮะ ฮะ
ก็เลยพอโอกาสเข้าไปถึงพระปั๊บเนี่ยนะก็ไปถามหลวงพ่อ
ค่ะ
พยายามเข้าไปตีเนียนกับหลวงพ่อนะ หลวงพ่อครับไม่ทราบหลวงพ่อมีพระรุ่นที่แบบ กันเมียบ่นบ้างไหมครับ
อ่ะ
ไปขอพระ
ฮะฮะ
พระก็บอก โยมเอ้ย ถ้าหลวงพ่อมีรุ่นที่มันกันเมียบ่นนะหลวงพ่อไม่มาบวชหรอกครับว่านะ <laughs> หลวงพ่อใช้เองมานานแล้วแหละ
ทำเองเลย
<laughs> พูด
ปั๊มเองเลย
ง่ายๆว่าที่หลวงพ่อมาบวชนี่ก็ <laughs> เพราะหลวงพ่อทนไม่ไหวเนี่ยนะ
กันเมียบ่น นี่เราก็ต้องหาบ้างละ
ใช่ไหม
เราจะต้องทำรุ่นไหนบ้างแล้วว่าเราต้องทำรุ่นนี้ละนึกออกละผู้หญิงทั้งหลาย นี่ เราทำรุ่นหูตึง <laughs> เราจะปั๊มสัญลักษณ์ออกไป
เออ
ไม่ใช่ไอ้ที่เขาสั่งปั๊มสั่งพิมพ์กันนะไปวางที่ถนนไม่ใช่นะเราจะสั่งปั๊มห้อยคอเลยรุ่นหูตึง
เออ เออเอออ่า อ่า เออ
แล้วเอาไปแขวนไว้ให้สามีบนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
เอาแน่นอน เราไม่ยอมแพ้ใครบอกแล้วว่าผู้หญิงอ่ะไม่ใช่ว่ามือก็ไกวดับก็แกว่งอย่างเดียวนะคิดเป็นอีกนะ
ก็ โอ้โอ้ยินดีมากเลยที่สมองดีนะฮะ
ใช่ อย่างนี้มันต้องคุยอะค่ะขอให้เราได้มีโอกาสคุยในที่สาธารณะเราแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างนี้นะ
แบบ เออ ยินดี
สงครามในครอบครัวไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ไม่เกิดไม่เกิดได้พูดได้เปิดเผยกัน
เอาละวันนี้พอหอมปากหอมคอแค่นี้แล้วกัน
อ่ะ เอาฝากข้อคิด
ใช่ ท่านผู้ชมคะเราคุยกันมานี่ถึงจะมีความแตกต่างหลากหลายกันในปัจจุบันนี้แต่ว่าสิ่งที่เราต้องมีก็คือสำนึกร่วมกันคือว่า 1. เสียน้ำขอให้ได้ความสะอาดนี่คือนัยยะ
อื ม
เสียโอกาสขอให้ได้วิธีคิดที่ฉลาดกว่าเดิม
อืม อืม
เสียชีวิตเราเอาบุญไปเถอะค่ะจะได้เป็นทุนที่จะไปเกิดใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ